ใส่เครื่องปรุงรวมกันหมดเลย ทั้งชะอม ทั้งใบชะพู ทั้ง อะไรนะสตอ ลงไว้หมดเลย นี่คือใบพริก ใบพริกที่มันไม่มี มันมีแต่ต้นพริกอ่ะ มีแต่ใบอ่ะ ไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่า แต่ผมไม่แคร์อยู่แล้ว กินได้ ทีนี้เราก็ต้องลองชิมนิดนึงอะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง มันก็อร่อยนะ เนี่ย ใช้ไอ้น้ำปรุงรสกะเพราตัวเนี้ย ยี่ห้อชีวาอาโก้เนี่ย พี่สาวก็ให้มา ตอนนี้กลิ่นหอมมากเลยนะ แล้วก็อาจจะต้องใส่น้ำมันหอยลงไปนิดนึง ผัดได้นานๆ เพราะว่ากุ้งตัวมันใหญ่ ยังไงมันก็ ไม่ฟีบ เพราะตัวมันใหญ่มาก ตอนนี้เริ่มมีกลิ่นหอมไม่ไหม้นิดหน่อยละ อาจจะเบาไฟนิดนึง แล้วก็ใส่น้ำพริกเผาลงไปหน่อย คือสูตรเนี้ยเป็นสูตรที่ ทำไปชิมไปอ่ะ อร่อยแล้วก็คือจบ ถ้าไม่อร่อยก็ใส่เป็น เรื่อยๆ ใส่จนกว่ามันจะอร่อยอ่ะ ตอนนี้ทุกอย่างเข้าไปในเนื้อกุ้งหมดแล้ว สตอก็อร่อยทีนี้ ก็ใส่กระเทียมเจียวลงไปเลย หลังจากนั้นก็ เทใส่จาน มือถือกล้อง อีกมือนึงก็คอยพยุง เนี่ยแค่นี้จบ อร่อยเปล่าก็ไม่รู้อะแต่รับรอง ไม่ได้ใส่เกลือมันไม่น่าจะเค็ม รสชาติน่าจะอร่อยมาก เนี่ยออกมาเงี้ย ถึงจะดำนะ แต่ก็ดำอร่อยแต่มันไม่ไหม้นะ เนี่ย ข้างบนหน่อย เนี่ยเห็นป่ะ น่ากินออก ใบชะพูก็เลยเหี่ยวไปเลยโดนไฟมากๆเข้า เท่านี้แหละจบนะครับ นี่ก็คือ ผัดสตอใส่กุ้ง ใส่ใบชะพลู ใส่ใบมะกรูด แล้วก็ ชะอม กระเทียมเจียว มันหอมมากเลยอ่ะ หอมน่ารับประทาน